ใช้แบบว่ากิน
อ้าว ให้ลูกชายเขากินซะ
ย้อนเทมโลดคือว่าไปกินเบียร์ซื่อๆพี่น้องเต้นยักยักยักกับผู้สาวเลย
เต้นนี่ใช่กับผู้สาว
ขอมีคลิปเด้อ
เออเอามาเบิ่ง
เนี่ย
ห่างกัน 3-4 เมตร
ปลา 3-4 เมตร ห้องแกเจ้าอันน่ะหอดว่า4 เมตร
เนี่ยก็ซ้ำห้องแล้วคนละชน
3-4 เมตรเขาไปเบิ้งเด้ กันฝนตกเขาก็ปลูก
หยุดเบิ่ง
FC ถามนะ ยามใดสิขอโทษเมีย
ขอโทษอีหยังเรื่องอีหยังนี่นะ
ไปดินฮะ
เอากู
อยากโดดก็สิหาผัวใหม่โดดจ้ะ หัวรับหัวดับพี่น้อง สบายดีเด้อกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องและป้าลุงเอาอาเพื่อจุกสุขคนเด้อ โอ้ย มื้อนี้ก็มาอยู่กับ NongLat สายกินคือเก่าพี่น้องมื้อนี้เขามีของดีมาให้เบิ่งให้ส้มพี่น้อง นี่ ผักหวานพี่น้อง แกงผักหวาน ใส่ เฮ็ดแต่กระป้าแห้งพี่น้องว้าว สอนไว้ อันนี้ฮะ NongLat ต้มไปได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะเฮาก็สิใส่ ผักหวานลงไป นี่ มื้อนี้ออกเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องอยู่ไร่อยู่นาอยู่สวนคือเก่าพี่น้อง วาดเบิ่งนี่พี่น้องพี่น้อง ผักหวานซื้อเมื่อวานนี้3ถุง50,000ประมาณ 70-80 บาทได้3ถุงแต่ว่ากินมื้อคืนนี้ ถุงหนึ่งจงไว้ให้แม่ย่าอีกถุงหนึ่งเอาไว้หน้าอีกถุงหนึ่ง <laughs> เนี่ย พี่น้องก็จะแซ่บป่ะนี่ ใส่กุ้งแห้ง ก็ใส่ปลาแห้งพี่น้อง นี่ พอแล้วก็ ซิมเบิ่ง <laughs> เฮาสิปรุงแล้วก็ซิมเบิ่งพี่น้อง เสียดายบ่มีไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปแหย่เนาะ สมว่าผักหวานพี่น้องสมก็บ่มีใส่ เตี๋ยวก็บ่มีแถวเนี่ย หวานจ๋าวๆเลย เสร็จแล้ว บ่มีมะขามสมเนาะ ใส่มะม่วงซะบ่ มันสิบ่หายหัว <laughs> มื้อนี้ก็ออกให้ออกหน้าคือเก่าพี่น้องบ่าวคำแสงยัง ไถไร่ไถสวน มาเด้อกินข้าวเด้อ แล้วเด้อนี่ บ่ทันได้กินข้าวเช้าพี่น้อง กินข้าวเช้าแล้วก็สิกวาด NongLat ก็สิกวาดทำความสะอาดแล้วก็ให้บ่าวคำแสงเพิ่น ไถเนาะ มีแต่บักหินนี่นะ หน่วยใหญ่ๆใหญ่ๆมากินข้าวกินข้าว โอ้ย โอ้ย ไปทางไหนล่ะบัดนี้ หวานเจ้าจ้าพี่น้อง เดี๋ยวNongLat ปรุงหม้อก่อน โอ้ยสิได้ล้างใหม่อีกแล้วเนาะ ให้ยังละจับอ่ะ หวานเจ้าเจ้า ลำหมดลำใหญ่ เดี๋ยวเฮาสิอนุญาตจัดเมียนสถานที่ก่อนเนาะ บ่าวคำแสงเพิ่นน่าจะขึ้นมาไทยอีกจักหน่อยพี่น้องแต่จักหน่อยเจอกันเด้อ ใช้บ่บ่กิน
อ้าว ให้ลูกชายเขากินซะ
โยนเทมโลด
ยังปวดต้นปวดโตอยู่มือที่3เลยนะแม่นบ่วะ
ไปเฮ็ดหยังมา
มือได้ว่าไทยหน้านี่บ่ ไทยให้นี่จักมือแล้ววะ มือที่
3 มื้อ
เมื่อวานนี่บ่ได้ไทย
มื้อซืน มื้อฝนตก
นอนม่วนๆพี่น้องเอ้ย แบบว่า เฮ็ดกับรถไถนี่ มีแต่เมื่อคืนนี่นอนดึกแต่ละมื้อหันแบบ
โควิดบ่ได้เฮ้ย กดมา
แต่ละมื้อหันแป๊บเดียวนี่ เมื่ออาบน้ำยังสิบ่ทัน มีแต่อยากหลับอยากหลับอยากหลับพี่น้องเอ้ย นอนม่วนกินข้าวก็แซ่บ
จะซิมเบิ่งแล้วบ่
โอ้แกงเห็ดของหมักเลยนี่พี่น้องเอ้ย
มันไม่สมซ้ำหวานเป็นหวาน
ผักหวาน ผักติ๋วบืดบ่อยาก
นิสัยก็ขอห้องถามว่าผักติ๋วแถวนี้มีบ่
ถามในไสถามตอนคุณขับรถ
แกงผักหวานเพิ่นว่าเอาแต่เห็ด ตั้งกล้องให้หน่อยติ
มาเด้อพี่น้องกินข้าว อิหยังอันนี้ไปขูดมาหยัง
โอ้โหไปแฮง ขออนุญาตตั้งกล้องเด้อพี่น้องเด้อ
มามาพี่น้องมา อาหารเช้าเราก็มีหยังหลาย
มีแค่นี้ล่ะ โอ้โอ้โอ้
อาหารเช้าเรา9 โมง อาหารเพลก็ประมาณบ่ายโมง
เห็นบ่จ้ะ นี่ มาเด้อพี่น้องกินข้าวสบายดี FC ขอได้บ่ อืม เออ ตักพอดีดีตักหลายมันก็เหี่ยแต่ว่า แกงผักหวานพี่น้องโอ้หอน ปัง
เอาป้าใส่ปลาแห้งอันนั้นแหละ
มาแห้งเสือ3 ตัว 20,000
คันมีอันนั้นเนาะ มีจุดจีหรือแมงขนุนเนาะใส่เนาะเพื่อสิคัก
ไข่มดแดง
มักแห้งเลยมีจุดจีนี่สุดยอดเลย เจ้าคือบ่ขุดว่ะ
นิสัยกี่งัวกี่ควาย
นี่ยางลงไปนี่ในข้างหน้านี่ เออน่ะ
ยังสิไปคุยมาคือกินโหลดจะบอกมันก็ไม่ขี้แล้ววะ
โอ้ยมันสิมินมันอีหยัง คนมากินแห้งแสบหอมหุยๆ
เฮาก็สิมาถามบ่าวคำแสงเนาะพี่น้องหลังจากที่คลิปเฮาลงไปเมื่อก่อน FC ก็คอมเมนต์มาบอกหลาย หลักๆก็คือ
ว่า
ว่าคำแสงไปหลินคือบ่เอาเมียไปนำ
มันก็เว้าอยู่เด้ว่า
เป็นหยังล่ะ
สิมาเอาเด้อเจ้าว่าบ่
จะว่าเขาจักโมง จนว่าโทรถามเท่าไรเทื่อน่ะ
หึ
ไปตั้งแต่หัวค่ำจนดึกเฮาโทรถามว่า เฮ็ดหยังค่ะคือว่าไปกินเบียร์ซื่อๆพี่น้องเต้นยักยักยักกับผู้สาวเซ้ย
เต้นนี่ใช่กับผู้สาว
ข้อยมีคลิปเด้อ
เออเอามาเบิ่ง
เออน่ะ
10 ปี20 ปีจะได้ไปอันเทื่อหนึ่ง
เนี่ย
อย่าเอาคืนเที่ยงหัน อย่าเอาคืนแล้วมาเบิ่ง
เอ้า
ไม่ใช่ผู้สาว
เอามันมั่วกันอยู่ไหนนี่ดิ
ไม่ใช่เลย ไม่ใช่คอยอยู่
ข้อยสิเห็นบ่เห็นแต่เสือกามนี่นี่ก็นี่ผู้สาวนี่เห็น
ฮะ ใช่
เจ้าอยู่ข้างหมกเสือขาวๆนี่ เสือนี่เสือกามเจ้านี่
ใช่ อ้าวไปอยู่ยังเสือขาวพู้น ไม่ใช่เลยผู้สาวอยู่
นี่ผู้สาวนี่
ไม่ใช่ผู้สาวอยู่
เด้อ
ฮะ
นี่มักจะค้างนี่
มันคนละอย่างกันคนละบอนกัน
บ่แม่นมันมีอีกผู้หนึงนี่นี่อยู่นี่ข้างนี่ค่ะ
อืม แล้วเกี่ยวเนี่ยกับขอบบันอยู่พุ่น
มันใกล้กันพี่น้องเนี่ย
พูนได้ ห่างกัน3-4 เมตร
ปลา3-4 เมตร ห้องแกเจ้าอันน่ะหอดบ่4
อืม
เมตร
เนี่ยก็ซ้ำห้องกันแล้วคนละชน
3-4 เมตรเข้าไปเบิ่งเด้
ว่าแล้ว ว่าจะมีผู้หญิง
อืม
เมื่อวานเขานางกินอยู่นอกเขานางกินอยู่นอก ยามสิชนแก่ยังยางเขาไปชน
โอ้ ไม่ใช่เลย
อืม
จนว่าเด็กเดินจังว่าให้ไปอ้าบ่ แล้วก็
คือจับไว้เอง
คำแสงไปดินอันคือบ่ขอโทษเมีย
เขาโสดอีหยัง
อยากไปดิน ไปจนเลิกจนแจ้งโทรนำแต่10 โมงพุ่นจน4 โมง
โอ้4 โมง
โบ้จังไดก็4 โมงมาหันอาเบิดเขาไปนอนหันมันนั่ง
<laughs>
อันนั้นดินกับข่อยนะ เออ ไปจนเลิกจนดื่นหมู่หยานมาเฮาหยานคน้มาอยู่
โอ ยคนอยู่ในเฮือนนั่นเด้เต็มอยู่
มาคนในเฮือนเจ้าอยู่นอกผู้เดียว
อาเบิดนั่นเด้ อยู่ในเฮือนอยู่นอก
คันเบาจังซั่นก็อย่าสิอ้าวซะเมียซะ ไปดินไปเที่ยว กะป้า
นี่หยัง เดี๋ยวเข้าไปเรียนน้ำมูลในบ้าน
โอ้หยานแต่บ่ได้ไปเนาะ
เอ้า ก็เจ้าบ่ไปชวนเจ้าก็ไป
เจ้าบ่ไปจะต้นเฮือนไปกับอันไซแหละ
อืม
นี่สิว่าจะเขาโทรนำเป็นนำจังว่าน่ะบ่สิไปเอา
อ้าว
ไผสิได้สิอยากไป
แล้วเจ้าคือบ่ไป
จะส่วนบ่ได้ทำอิฐฮะ
หึ
บ่
ให้ชวนอิหยังก็ฮู้อยู่
ได้บอกซ้ำฮู้แนวใดไปใช้ไปในบ้าน
ให้ก็จะไปกินเบียร์น้ำหมูอยู่ในบ้านเพื่อนน่ะนะ
แม่นบ่ได้กินเบียร์แม่นบ่ได้กินเบียร์
มันก็กินเบียร์
สาธุผ่าปากแม่
อ้าว เดี๋ยวกินเบียร์เดี๋ยวกินอิหยังอีก อ้าว
ไปย่านได้เฮาไปนำ
อย่าจะเอาไปนำ
กินข้าวนำก็บ่ทันแล้วซ้ำ บัดนี้เขาเฮ็ดคืนเอ้าเขาสิเมื่อสงกรานต์เขาสิไปดินเอ้า
เจ้าบ่ได้ไปบ่เขาห้ามเจ้าบ่แต่ละเทื่อหั่น
เออห่างเขาบ่ไปหาหมู่หั่นน่ะบ่ต้องไป
โอ้ย ไปชักได้แดดๆเขาบอกมามามาเอ้ยยังใจใหญ่ได้
จนผิดกันหย่อนบัดนี้จะไปจังซี่เด้
อืม
เออจะแจ้งจนอันนี้ ไปจนดึกจนดื่น
ไปจะชงน้ำเบิ่งว่าหยัง
โอ้ยอันจะบ่ส่ง
อืม เห็นกินยังใจใหญ่เนี่ยโอ้ยดีดองๆเขาบอกมาโอ้ยซื้อไป จัดเขาวงผู้ใดจัดเขาอันผับผู้ใด
ยามหมู่มาหาสิไปหาหมู่หันบ่มีบ่ให้ไป
น่ะไว้ใบเนี่ย ก็ไปก็ฮู้เวลา
เมื่อนะหันผิดกัน บ่เวลาเองบ่โลด
โอ้บ่
หมู่มาแต่เวียกก็จนว่ามานั่งเด่นอยู่ในห้อง เว้าได้ก็สิผิดกันอีกพี่น้องเอ้ย จักหน่อยจั่งเจอกันเดี๋ยวเรากินข้าวแล้วเราจั่งสิไปกวาดไปอันนี้สมเนาะ ไปได้บ่นี่
เออไปปลูกไปลูก
เออเบิดแล้วก็บ่เบิด หามเชยอยู่ หาเหมิดตื่นตาแล้วพี่น้อง นี่ค่ะกับปลูกมื้อนึงน้อยหนึ่ง น้อยหนึ่งพี่น้องน้อยหนึ่ง ไปปลูกอยู่บอนอันนั้นก็ บอนดุมขึ้นมา บัดมันเป็นว่างๆจังซี่อีกบ่เดี๋ยว จะสิขุดฝังมันอีกเนาะ โอ้บ่มุมฝนสิตกอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ได้ก็มาซอยไทยหน่อยหนึ่งเนาะ ผักเพน มาปลูกข้าวบัดนี้ อึ๊บ ปลูกเองได้เลย อุ้ยถ้าลงเสียบแน่นๆเนาะเผื่อฝนมันตกมันจังสิบ่ล่ม ถึกว่าถึกหางอยู่ <laughs> อย่ามันถึกว่าถึกหาง ชุบ ฝนคือสิตกอีกแล้วแต่มื้อแลงพี่น้องสิตกเคยสงกรานต์ละมั้ง เห็นเขาเจ้าข่าวอยู่ ว่าฝนสิตก ฝนจะตกวันสงกรานต์ ชุบ อึ๊บ ฮ้ยจะบ่จับให้เนาะ
ก็เบา ยืดออกในตีแขน
โอ้
แขนมันก็มี
สิหาย อยู่ผู้เดียวซะก็สิหายเนี่ย
ไอ้ที่อยากเบิ่งนั่นนี่ นั่นนี่
โอ้ว่าเฮาบ่เบิ่งตัวเองเด้อ เออ
ตายขี้
ว่าเฮาบ่เบิ่งตัวเองเด้อ
ยัด
กับเมียอันนั้นจมดีแท้ๆกับผู้สาวหั้นน่ะเนาะ
โอ้ยข้าวก็ลูกใส่ไปเลย นะนั่นลูกนะ
เตะบ่พอบ่ดุกันนะ บ่เด้ง
แม่นบ่ แม่นบ่ฮะ ใหญ่ของพ่อลูกยังมี
โอ้ย อย่ากิน
อยู่ไส
ฮะ เออมาลักมาม่าข่อยอีกแล้ว บ่ได้ได้ข่อยเก็บเครื่องเขาในบ้าน
งัวใส่งัวเข่า
เขาเพิ่งไปไหน เขามันก็ต้องอันนี้ตัว
งัวเข่าบ่คือบ่เห็น
มันก็ต้องทอนแต่ว่า พยานเพิ่นมาดัก <laughs> มาเบิ่งแนวกินน่ะนะบ่ได้บ่ได้พี่น้องเราต้องเอาในกินเขาเมื่อ ไว้นำ พี่มาต่อตัวนี้ ตกเหมือตกคำ กะถือบ่แหละนะ เสียบอันนึง บ่เก็บมันไปมุกน้ำมื้อแดงฝนตก
ไป กลับ
แล้วพี่น้องเหลือครึ่งหนึ่งโอ้ยบ่ทันได้ครึ่งเด้
หักกล่องอีกแล้ว
บ่ทันได้ครึ่งซะพี่น้อง โอ้ตายตาย
กูได้
ไปเมื่อเด้งเด้ง กะสิเบิดเพียงส่ำนี้เนาะทุกคนฝากคนกดไลค์กดแชร์ให้เด้อเป็นกำลังใจให้แหน่ มื้ออื่นฝนบ่ตก เฮาก็บ่ได้ปลูกเนาะ คันฝนตกเฮาก็ปลูก
หยุดเบิ่ง เออ
FC ถามนะ ยามใดสิขอโทษเมีย
ขอโทษอีหยังเรื่องอีหยังอันนี้
ไปดินฮะ
เอากู
ฮะดิ เออ อยากโดดก็สิหาผัวใหม่โดดจ้ะ เฮ้ยแค่ขอโทษเมียส่ำนี้ยังบ่ได้เนาะ เออ ไปทุกคนบ๊ายบาย